Auto Jam Holiday
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก Off-Road Trophy พเบรกเบนดิก Auto Weekend
กลับมาชมกันต่อครับท่านผู้ชมฮะกับวันหยุดวันแรงงานแบบนี้ฮะกับรายการ Auto Jam Holiday ครับท่านผู้ชมครับฝากอย่างนี้ฮะฝากกดไลค์กดแชร์เพจครับ C Max Car Magazine ครับรวมถึงครับเว็บไซต์ที่เขาเรียกว่ารวบรวมข้อมูลข่าวสารยานยนต์ฮะทุกหมวดทุกประเภทครับกับ Auto Jam Thailand ครับและที่สำคัญฮะ ถ้าท่านฮะชอบในส่วนของการแข่งขัน Off Road Trophy ครับต้องติดตามเลย
ครับผม
สุดมันแห่งปีครับติดตามได้ที่เพจครับ Off Road Trophy นั่นเองครับ
ครับ5สนามเนาะทั่วประเทศ
5 สนามแต่ต้องบอกก่อนท่านผู้ชมเราเลื่อนไปก่อน
ใช่ โอเค คุณตูนครับคุณผู้ชมครับในส่วนของ
ครับผม
การทดลองขับมาว่ากันต่อในส่วนของ
อืม
Mazda CX-30 นะ
อืม
ผมก็มีโอกาสได้ไปทดลองขับนะเป็นเส้นทางที่ต้องบอกว่า เส้นทางธรรมชาตินะผ่านน้ำหนาวผ่านอำเภอหล่มสักมุ่งหน้าเขาค้อไปวังทองแล้วก็วิ่งออกถึงจังหวัดพิษณุโลก
ครับ
นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นระยะทางการวิ่งที่ ครบนะสำหรับการใช้งานไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือว่าจะเป็นการทดลองขับเจ้าอเนกประสงค์คันนี้ในแบบการขึ้นลงเขาคุณตูน
อืม อืม
นะก็ถือว่าเป็นเส้นทางที่ดีสำหรับการทดสอบ สำหรับผมนะ
ครับ
ขอสรุปเป็น ข้อที่ชอบดีกว่ากับข้อที่ไม่ชอบสำหรับรถคันนี้นะสำหรับ Mazda CX-30 คุณตูนคุณผู้ชมครับสำหรับผมนะผมบอกว่าสิ่งที่ชอบก็คือในเรื่องของการออกแบบ
อืม
เรื่องแรกเลยคืองานออกแบบนะครับแล้วอย่างที่คุณตูนกับคุณผู้ชมเห็นในส่วนของ เส้นสายแล้วก็เงาต่างๆเนี่ยของเหลี่ยมเงาต่างๆของตัวรถเนี่ยต้องบอกว่าทาง
ครับ
Mazda เขาใช้คำว่า less is more
อืม
นะครับก็คือ มันเหมือนจะไม่มีอะไรนะเหมือนจะน้อยแต่มันเนียนอ่ะ
มันดู แต่เนี่ย เรียบง่ายแต่เท่
เรียบง่ายแต่เท่ซึ่งก็เป็นแนวทางของเขาเรียกว่าการดีไซน์ของรถในเจนใหม่ๆทุกวันนี้นะ
ครับ
จุดที่ชอบเรื่องที่2ก็คือเครื่องยนต์นะฮะแม้จะเป็นเครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับในตัวของ
ครับ
Mazda 3นะฮะแต่ก็ถือว่าเป็นเครื่องยนต์ที่มีสมรรถนะที่ดีนะฮะก็คือเครื่องยนต์เบนซิน
อืม
2.0 ลิตร 165 แรงม้า
ครับ
นะครับคู่กับเกียร์อัตโนมัติแบบ 6 สปีดนะครับ แม้ว่าจะเรียกว่าใน 3 รุ่นย่อยของเขา
อืม
นะครับใน line-up ของเขาก็จะเป็นเครื่องยนต์บล็อกนี้แหละ
อืม
เกียร์บล็อกนี้แหละเหมือนกันหมดทั้ง
อืม
3 ตัวแต่ก็ถือว่าโอเคอะ
อืม
สำหรับการเดินทางนะฮะบนเส้นทางที่ อย่างที่เรียนไปมีเส้นทางที่เป็น ทางวิ่งในเมืองและขึ้นลงเขา
ครับ
นะครับการควบคุมรถอะไรต่างๆกับเครื่องยนต์บล็อกนี้และเกียร์ชุดนี้นะถือว่าทำได้ดีนะฮะเพียงพอต่อการใช้งานที่ผมไปเนี่ยนั่ง4นะ
โอ้โห
นั่ง4คนนะฮะในห้องโดยสารพร้อมสัมภาระ
เป็นไงบ้างพี่
ก็ขับได้ เรียกว่าสบายๆอ่ะ
คนนั่งก็ไม่มีบ่น
มันไม่ต้องถึงขั้นว่าต้อง กดคันเร่งไปเพื่อรีดกำลังขนาดนั้น คือสามารถเติมไปได้สบายๆ
อืม
สิ่งที่ชอบอีกเรื่องหนึ่งสำหรับ Mazda CX-30 นะฮะในตัว ส่วนตัวของผมเองนะฮะก็คือในเรื่องของภายในคุณตูน
ครับ ทำไมพี่
ภายในผมว่ารถทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนแบรนด์ไหนต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าประเดประดังใส่มาให้หมดแหละ
ใส่ให้ดู full option ของเขาไว้
ใช่ full option แต่ว่าในเรื่องราวของความเนียน
อืม
ความเนียนก็คือพูดถึงงานประกอบคุณตูน
อ๋อ
ผมว่าสิ่งที่ Mazda ทำได้ดีในตัว CX-30 ก็คืองานประกอบภายในทำได้เนียบ
อืม
นะฮะไอ้แทบจะทุกจุด ส่วนที่ชอบอีกเรื่องก็คือในเรื่องของความปลอดภัย
อืม
อย่างที่เรียนไประบบ iActive Sense
อ่า
12 ระบบนะฮะใน Mazda CX-30 คันนี้โอ้แต่ในเรื่องราวระบบความปลอดภัย เอาว่าผมไม่ไล่ให้ฟังแล้วกันว่ามีอะไรบ้างแต่ก็ถือว่าเป็นระบบที่ช่วยเหลือผู้ขับนะฮะ
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นเชิงปกป้องหรือว่าเชิงป้องกันภายในรถ
ครอบคลุมอ่ะ
ส่วนสิ่งที่หลาย ๆ คนคาดหวังนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นจุดที่พึงสังเกตแล้วกันสำหรับ
ครับ อืม
Mazda CX-30 คันนี้ก็คือในเรื่องของพื้นที่นั่งโดยสารทางด้านหลังคุณตูนครับ หลายคนบอกว่าตัวนี้มันเป็นตัวความหวัง
อืม
ว่าจะให้พื้นที่ด้านหลังมันแบบโอแบบดีกว่าในตัว CX-3
ครับ
แน่นอนมันดีกว่า CX-3 แต่เนื่องจากแพลตฟอร์มที่มาจากในตัว Mazda 3 นะครับ อย่างที่เรียนไป ฉะนั้นในเรื่องราวของพื้นที่ในห้องโดยสารในด้านหลังเนี่ย มันอาจจะไม่ได้มากอย่างที่หลายท่านคิดทั้งในส่วนของ
ครับ
headroom แล้วก็ legroom
อืม
นะฮะ แต่ว่านั่งผมว่านั่งไซส์อย่างเรา 170 ชายไทยอย่างเงี้ยนะ นั่ง 4 คนนะกำลังสบาย
อืม
นะครับ พื้นที่ตรงส่วนของ headroom เนี่ยคือรถเขาเป็นสไตล์หลังคา มันลาด
ลาดลงมาลาด
ลงนะฮะ แต่ว่าในส่วนของตัวเบาะเนี่ยเขาก็มีการปรับเอนลงไปนะ
ให้แบบพิงหลังไว้
ให้มันพิงหลังนิดนึงไม่ได้นั่งชันมากนะฮะ แม้จะปรับนอนไม่ได้นะแต่ก็ถือว่า
อ่า
มันมีกลิ่นอายของความสปอร์ตก็ต้องยอมรับในจุดนี้นะฮะสำหรับพื้นที่ห้องโดยสารของ
อืม อืม
CX-30 อีกจุดหนึ่งก็คือระบบรองรับก็คือระบบช่วงล่าง
ครับ อืม
นะครับ ระบบช่วงล่างของ CX-30 เนี่ย พื้นฐานก็คือเหมือนกับในตัวของ Mazda 3 นะครับ
อืม
แต่ว่าจากการทดลองขับเนี่ยช่วงล่างสำหรับคนที่ เรียกว่าชื่นชอบใน feel สปอร์ตแบบ Mazda นะ
ครับ
หรือว่า feel เรียกว่า feel กระชับหนึบ ในตัวของ CX-30 เนี่ยมันจะติดโทนของความนุ่มนวล
อ๋อ
นะฮะ ฉะนั้น feeling ของการขับเนี่ยคุณจะแบบว่าขับแบบสปอร์ตจ๋าๆเนี่ยอาจจะไม่กระชับไม่ firm เท่ากับในตัว CX-3 หรือในตัว
อ่า
CX-5
เขาเรียกว่าลดความเป็นตัวเองไปนิดนึงอ่า
ใช่ แต่ว่าทางวิศวกรของ Mazda นะเขาก็บอกเหตุผลนะเขาบอกว่าในตัวของระบบรองรับเนี่ยก็มีการปรับ
ครับ อืม
พื้นฐานมาจากตัว Mazda
ครับ
Mazda
อืม
3 นะครับ ซึ่งจุดที่เราแจ้งไปเนี่ยว่าช่วงล่างเขาเรียกว่าช่วงล่างนิ่มอ่ะถ้าพูดง่ายๆ
อืม
เขาบอกว่าจุดนี้เขาตั้งใจ นะฮะเพราะว่ากลุ่มเป้าหมายที่เขาต้องการให้เป็นกลุ่มของ
ครับ
CX-30 เนี่ยเขามองว่าจะเป็นกลุ่มใหม่ๆที่อาจจะใช้รถอเนกประสงค์ในรูปแบบของยี่ห้ออื่น
อ่า อ่า
แบรนด์อื่นมานะในตัวนี้ก็เป็นตัวเริ่มต้นสำหรับคนที่จะ
เข้ามาในรถหมวดนี้
ถูกต้องฉะนั้น feel ของความนุ่มนวลอะไรเนี่ยเขามีติดกลิ่นให้
อ่ามันนั่งฉันก็สบายไม่ใช่มันจะสปอร์ตอย่างเดียวอืม
นะ ถูกต้องนะฮะ ถือว่าเป็นรถที่ อยู่ใน choice อ่ะถ้าเกิดคุณมองรถอเนกประสงค์นะอย่างในพิกัดเดียวกันกับ
ครับ
CX-30 เนี่ยไม่ว่าจะเป็นToyota CHR
อ่า
นะครับหรือเป็นHonda HR-V
อืม
อะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่า เรื่องความสดใหม่ในท้องตลาดเนี่ย CX-30 ก็
อืม
ได้เปรียบนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือเป็นรถที่ทาง
ครับ
Mazda เองเขาก็เป็นตัวเรือธงอ่ะเขาก็หวังว่าในกลุ่มของอเนกประสงค์ที่เขามีอยู่4โมเดลเนี่ยอีตัว
อืม
CX-30 โมเดลนี้แหละ
อืม
อาจจะมาเพิ่มยอดขาย
นี่
ทีนี้ในส่วนของช่วงหน้าเห็นว่าคุณตูนมีเรื่องราวของตำนานรถซิ่งในแบบฉบับของญี่ปุ่น
ครับ อ่าต้องบอกว่าเป็น
นะฮะ
iconic ครับก็คือเป็นเขาเรียกว่าคิดถึงคนคนนี้ปุ๊บจะเห็นภาพเลยฮะว่าตำนานรถซิ่งของญี่ปุ่นเป็นยังไงฮะเดี๋ยวติดตามได้กับช่วงหน้าฮะกับรายการ Auto Jam Holiday ฮะพักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาครับ
Auto Jam Holiday.